สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัว 3 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 655 2 ตัวบน 55 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 71 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 357 2 ตัวบน 57 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 28 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 628 2 ตัวบน 28 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 66 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนหวยฮานอยปกติซึ่งออก 357 นะครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ นำเลข 3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1479 ครับ 1479 หลัก 10 ครับนำเลข 5คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ 4 ตัวมี 3589 ครับ 3589 และหลักหน่วยครับนำเลข 7 นะครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน 4 ตัวมี 1569 ครับ 1569 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับมาดูชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 14 ตัว 3589 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 1569 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ3วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้3 1 3 5 3 6 3 9 5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้5 1 5 5 5 6 5 9 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 1 8 5 8 6 8 9 9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้9 1 9 5 9 6 9 9ครับรวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับว่า16ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นผมก็จะตัดจาก16ชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลัก10ครับหลัก10 4ตัวครับคำนวณได้ครับ3 5 8 9ครับผมดึง2ตัวครับดึงเลข3ครับดึงเลข3และดึงเลข8ครับวางที่หลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1569ครับ1569ดึง2ตัวครับดึงเลข1ครับ ดึงเลข1นะครับและดึงเลข6ครับวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัว3และ8จับคู่หลักหน่วย2ตัวครับ1และ6ครับจะได้ชุดดึงเด่น2ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี3 1 3 6 8 1 8 6 4ชุดครับ3 1 3 6 8 1 8 6 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆนะครับมาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยคำนวณได้4ตัวครับ1 4 7 9ครับ1 4 7 9ดึง2ตัวครับดึงเลข4นะครับดึงเลข4และดึงเลข9ครับ2ตัวครับวางที่หลักร้อยนะครับผมจะนำ4และ9ครับมาจับคู่กับ ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ3 1 3 6 8 1 8 6จะในชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ4วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดได้4 3 1 4 3 6 4 8 1 4 8 6ครับ9วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดได้9 3 1 9 3 6 9 8 1 9 8 6ครับ รวมทั้งหมดนะครับในชุด3ตัวบน8ชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับ8ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเน้นครับ ผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองสมาชิกดูนะครับในชุด3ตัวบนทั้งหมด8ชุดนะครับ ใน8ชุดนี้ครับชุดเน้นนะครับผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่481ครับเน้นไปที่481นะครับส่วนชุดรองครับรองมาที่936ครับเน้น481และรอง936นี่คือชุดเน้นชุดรอง3ตัวบนครับส่วนชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนดึงเด่นไว้4ชุด3 1 3 6 8 1 8 6ครับเน้นไปที่นะครับ86ครับเน้นไปที่81ครับโทษทหารโทษครับเน้นไปที่81ครับรองมาที่36ครับ เน้น81รอง36นะครับนี่คือชุดเน้นชุดรองในชุด3ตัวบน2ตัวบนของหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับแต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับมาดูเลขท้าย2ตารางกันต่อครับ เลขท้าย2ตารางของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดออก28นะครับหวยฮานอยปกติงวดวันที่22ครับออก28ครับหลัก10ครับ นำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี1469ครับ1469หลักหน่วยครับนำเลข8คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี1268ครับ1268นี่คือเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตารางของหวยฮานอยครับมาดูในหลัก14ตัวครับ1469ครับ1469ผมดึง2ตัวครับดึงเลข4ครับดึงเลข4และดึงเลข9วางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1268ครับ1268ดึง2ตัวนะครับดึงเลข1ครับและดึงเลข6ครับวางที่หลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก10 2ตัว4และ9จับคู่เลขหน่วย2ตัว1และ6จะได้ชุดเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุด2ตารางที่สรุปจับคู่ไว้มี4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุดครับ4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุด2ตัวล่างชุดตรงๆนะครับทั้งหมด4ชุดเด่นนะครับ4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุดนี้ครับชุดเน้นไปที่96นะครับเน้นไปที่96รองที่46ครับเน้น96รอง46นี่คือเลขท้าย2ตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VB ครับเลขเด่นที่ผมได้จับคู่2ตัวบน2ตัวล่างไว้นะครับตามเลขสูตรที่คำนวณนะครับสรุปเด่นไว้ก็มีอยู่ด้วยกันนะครับ3 1 3 6 8 1 8 6 7 4 1 4 6 9 1 9 6 4ชุด8ชุดครับใน8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาลุ้นครับในชุด2ตัวบนล่างจะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุดเน้นครับ3ตัวบนเน้นมาที่8 4 8 1ครับเน้น4 8 1 2ตัวบนเน้น8 1 2ตัวล่างเน้น9 6นะครับนี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับ3ตัวบนรอง9 3 6ครับ2ตัวบนรอง3 6 2ตัวล่างรอง4 6ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลข8ครับวิ่งล่างเน้นเลข9ครับนี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรอง2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งเขาจะมี8 1 9 6 3 6 4 6และก็วิ่งบนล่างจากคู่8998เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับแต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับในชุดเน้นชุดรองงวดล่าสุดครับวันที่นะครับงวดวันที่22ครับที่ผมได้นำมาลงให้สมาชิกดูนะครับในชุดสรุปเด่น2ตัวบนล่างก็เป็นตัวกลับของ17ครับและชุดเน้นชุดรองครับชุดเน้นและชุดรองก็มาเข้าที่ เป็นโรคกลับครับ 1771 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยพิเศษครับ ซึ่งออก 71 ครับงวดล่าสุดครับ ส่วนในงวดของวันที่ 23 ครับ ในชุดเน้นชุดรองชุดสรุปเด่นนะครับ จะมาตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมาติดตามผลการออกสลากกันได้นะครับ ในงวดที่ 3 ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ เป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้นะครับงวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ